เป็นห่วงลูกไหมคะ
ห่วงบอกเลยห่วง อยู่ไหนอยากจะหาเติ้ลน่ะ
ห่านตัวที่เข้ามารักษาใช่ไหมครับ ก็ตอนแรกมาด้วยอาการซึมเลย ก็ เข้ามาตรวจวินิจฉัยตอนแรกก็คิดว่าน่าจะเป็นอาการป่วยป่วยปกติทั่วไป แต่พอเราทำการวินิจฉัยเราพบว่าจริงๆสิ่งที่น้องมีปัญหามากๆเลยคือน้องอ่ะกลืนลวดเข้าไปสองแท่งใหญ่ๆ แท่งหนึ่งประมาณเกือบคืบหนึ่งอ่าครับสองเส้น ก็อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้น้องเขาปวดท้องมากๆ คราวนี้พอเรามาเอ็กซเรย์ตรวจพบว่ามีลวดเนี่ยก็เลย ตรวจเลือดตรวจสุขภาพปกติเพื่อจะทำการเตรียมตัวผ่าตัด คราวนี้ก็พบว่าเด็กน้อยเนี่ยเขาเลือดจาง อืมก็คือมีภาวะโลหิตจาง คราวนี้ก็เลยทำยังไงดีล่ะ ความเสี่ยงก็สูงนะ เพราะน้องก็ป่วยมาหลายวันละ แล้วก็จำเป็นต้องทำการผ่าตัดละ เพราะไม่งั้นเนี่ยเราไม่รู้เลยว่าข้างในเป็นอะไรบ้าง เออจริงๆอย่างที่แจ้งไปตั้งแต่แรกแล้วครับว่าเด็กน้อยเขามีภาวะเลือดจาง แล้วในขณะที่เราการทำการศัลยกรรมช่องท้องเนี่ยต้องบอกเลยว่าเราก็ไม่รู้หรอกว่าข้างในอ่ะลวดมันไปมีผลกระทบต่ออวัยวะอะไรแล้วบ้าง แล้วในขณะที่ทำการศัลยกรรมอาจจะมีโอกาสที่ทำให้เสียเลือดมาก อย่างเงี้ยครับ เราก็เลยแจ้งไปทางผู้ปกครองว่าเฮ้ยเราจะหาห่านตัวไหนที่จะมาช่วยเขาได้ไหมเผื่อมีความจำเป็นต้องทำการทำการถ่ายเลือด อ่าคุณพ่อก็เลยแจ้งว่าเฮ้ยเนี่ยในบ้านมันมีห่านหลายตัวเอาตัวไหนได้อะไรเงี้ยเราบอกเฮ้ยงั้นมีตัวที่แบบเป็นญาติญาติเขาไหมอะไรเงี้ยก็เลยบอกว่าอ๋อเขามีคุณพ่อเนื่องจากว่าคุณแม่ห่านเขาเสียชีวิตไปแล้ว ก็เหลือแต่คุณพ่อห่านอ่าเราก็เลยอ้าวงั้นเอาคุณพ่อห่านสิเพราะว่าเดี๋ยวเอาพ่อมาช่วยลูกก่อน standby ไว้เลยนะเผื่อว่าถ้าเกิดว่าฉุกเฉินอะไรคุณหมอจะได้รีบทำการดำเนินการผ่าตัดเลยแล้วก็รีบถ่ายเลือดให้ทันทีปลอดภัยดีเมื่อวานมารับกลับไปแล้วครับก็ทุกอย่างก็ happy ดีไม่มีอะไร อืมก็เดี๋ยวคุณหมอก็จะนัดตรวจแผลตรวจ อาการตามมาต่อเนี่ยนะ